ครับพบกับช่างตุ้ยอีกนะครับผมนี่เราอยู่ที่ อำเภอ พญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่เราก็เพิ่งมาถึง ก็ขนอะไหล่ลงกันนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่ใช้ ตัวเดิน200มิตซูนะครับผม เพลาอย่างนี้ เฟืองเพลา3จะเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดถ้าหาไม่ได้ก็สั่งช่างตุ้ยได้นะครับผม นี่ดูเฟืองกระด้งซะก่อน โคตรใหญ่ อะไรของเก่า ดูฝาซะก่อน ดูฝาครับผม นี่เฟืองก็นอนรอเราเป็นเดือนนะครับผมสนิมกิน ดูภายในห้อง ประมาณนี้ครับผมจะใหญ่ แบบนี้เลย นี่ครับผม เดี๋ยวมาชมกันตอนเสร็จนะครับผม ไม่รู้ว่าช่างก็จะประกอบถูกหรือเปล่า ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมบายช่างตุ้ยบ้านหลวงขอบคุณมากครับ